ค่ะ เรามาเจาะลึกข้อมูลกันอีกครั้งนะคะ วันนี้เรามีรายงานล่าสุดถึงพฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เลย เกี่ยวกับอุตสาหกรรมขนส่งสินค้าทางอากาศค่ะ
ครับผม
มาดูกันว่าเอ่อมีอะไรน่าสนใจหรือว่าปัจจัยอะไรขับเคลื่อนตลาดตอนนี้บ้าง
ครับ ตลาดนี้จริง ๆ ก็เคลื่อนไหวตลอดเวลานะครับ การทำความเข้าใจภาพรวมทั้งฝั่ง demand แล้วก็ฝั่ง capacity หรือความสามารถในการรองรับเนี่ยเอ่อรวมถึงบริบทโลกด้วยสำคัญมากครับ
ค่ะ ประเด็นแรกเลยที่ข้อมูลชี้มาก็คือ เหมือนว่าความต้องการขนส่งทางอากาศหรือ demand มันมันแซง capacity ไปแล้วนะคะ
ใช่ครับ
ตัวเลขล่าสุดนี่ วาย ที ดี ถึงเมษา หกแปด โตทั่วโลก สามจุดสี่เปอร์เซ็นต์เลย
ครับผม ตัวขับเคลื่อนหลักๆ ก็ก็ยังเป็น e-commerce เนาะ
ค่ะ
แล้วก็กลุ่มสินค้าไฮเทค แล้วก็เอ่อดูเหมือนมีเรื่องเร่งขนส่งสินค้าด้วย
อ๋อ ที่เกี่ยวกับเรื่องภาษีนำเข้าใหม่ๆเหรอคะ
ใช่ครับ โดยเฉพาะฝั่งสหรัฐนะครับ มีการคาดการณ์ว่าทั้งปี หกแปด เนี่ย demand อาจจะโตได้ถึง สี่ถึงหกเปอร์เซ็นต์เลยนะครับ
โห เยอะนะคะ
แต่ว่า capacity เนี่ยเอ่อน่าจะโตแค่ประมาณ สามถึงสี่เปอร์เซ็นต์
อ้าว แล้วทำไม capacity โตน้อยกว่าล่ะคะ
คือมันมีปัญหาคอขวดอยู่ครับ ทั้งเรื่องความล่าช้าในการผลิตเครื่องบินใหม่ของทั้ง Airbus แล้วก็ Boeing ด้วย
อืม ค่ะ
แล้วก็จำนวนเครื่องบินขนส่งสินค้าหรือ Freighter โดยเฉพาะเนี่ย มันก็มีจำกัด แล้วก็มีบางส่วนที่เก่าต้องปลดระวางไปอีก
พอ capacity มันตึง ๆ แบบนี้ มีเส้นทางไหนที่แบบโตเด่นเป็นพิเศษไหมคะ
ถ้าดู วาย ที ดี เมษา หกแปด นะครับ เส้นทางในเอเชียแปซิฟิกด้วยกันเองหรือ Intra เอ พี เนี่ย โตเยอะสุดเลยครับ สิบสามเปอร์เซ็นต์
โอ้โห สิบสาม
ครับ ส่วนยุโรปไปอเมริกาเหนือ อี ยู เอ็ม เอ็น โอ ก็โต แปดเปอร์เซ็นต์แล้วก็เอเชียแปซิฟิกไปอเมริกาเหนือ เอ พี เอ็ม เอ็น โอ ก็โต สามเปอร์เซ็นต์ครับ
กลับมาที่เรื่องภาษีที่เมื่อกี้เราพูดค้างไว้หน่อยค่ะ ที่ว่ามีประกาศจากสหรัฐ อันนี้มันส่งผลยังไงบ้างคะ เห็นภาพชัดเจนไหม
อ๋อ ชัดเลยครับ อันนี้น่าสนใจมาก คือพอมีข่าวเรื่องภาษีช่วงมีนาเมษา หกแปด นะครับ มันเหมือนไปกระตุ้นให้คนเร่งส่งของทางอากาศกันใหญ่เลย
ค่ะค่ะ
ทำให้ทั้งปริมาณทั้งค่าระวางเนี่ย เอ่อ พุ่งขึ้นไปชั่วคราวเลย
อ๋อเหรอคะ
แล้วพอเดือนเมษาก็มีประกาศระงับภาษีชั่วคราว เก้าสิบ วัน ระหว่างสหรัฐกับจีน อันนี้ก็ยิ่งไปกระตุ้น demand ข้ามแปซิฟิกอีกรอบครับ
ดูเหมือนนโยบายภาษีนี่สร้างความผันผวนระยะสั้นได้เยอะเลยนะคะเนี่ย
ใช่ครับ แต่แต่ถ้ามองยาวๆนะครับ มีข้อมูลจาก ดับเบิลยู ที โอ ที่เอ่อน่ากังวลนิดหน่อย
ค่ะ ยังไงคะ
เขาคาดการณ์ว่าการค้าระหว่างสหรัฐกับจีนอาจจะลดลงถึง แปดสิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ภายในปี หกแปด
เฮ้ แปดสิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์เลยเหรอคะ เยอะมาก
ครับเยอะมาก ซึ่งถ้าเป็นแบบนั้นจริงเนี่ย มันกระทบเศรษฐกิจโลกแน่ ๆ ครับ คาดการณ์เบื้องต้น จี ดี พี โลกอาจจะโตเหลือแค่ สองจุดสองเปอร์เซ็นต์ในปี หกแปด
โห
อันนี้อันนี้ต้องย้ำนะครับว่าเป็นข้อมูลคาดการณ์จากรายงานไม่ใช่ความเห็นนะครับ
ค่ะค่ะเข้าใจค่ะ แต่ตัวเลข แปดสิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์นี่มันน่าตกใจจริง ๆ นะคะ ถ้ามันลดขนาดนั้นจริง supply chain โลกคงปั่นป่วนน่าดูเลย
ใช่ครับ ผลกระทบใหญ่แน่นอน
แล้วตอนนี้เรื่องอัตราค่าวางหรือค่าขนส่งเป็นไงบ้างคะ สอดคล้องกับ demand ที่สูงขึ้นไหม
ค่าระวางเฉลี่ยทั่วโลก วาย ที ดี เมษา หกแปด นะครับ ก็สูงขึ้น สี่เปอร์เซ็นต์เทียบปีก่อน
ค่ะ
แต่แต่ก็เริ่มเห็นสัญญาณอ่อนตัวลงบ้างแล้วเหมือนกันนะครับ ในบางเส้นทาง อย่างเช่นจากอเมริกาเหนือไปเอเชียแปซิฟิกเนี่ย ช่วง สอง สัปดาห์ของ week ที่ สิบเก้า ราคาลดลงมาประมาณ ห้าเปอร์เซ็นต์แล้วครับ
อ๋อ ก็อาจจะเกี่ยวกับราคาน้ำมันเครื่องบินด้วยส่วนหนึ่งหรือเปล่าคะ jet fuel อะค่ะ
มีส่วนเกี่ยวครับ คือราคา jet fuel ล่าสุดเนี่ย ถึงแม้จะลดลงนิดหน่อยนะครับ ประมาณ หนึ่งจุดเจ็ดเปอร์เซ็นต์เหลือแถวแถวแปดสิบสอง เหรียญกว่าต่อบาร์เรล
ค่ะ
แล้วก็ต่ำกว่าปีก่อนหน้าเยอะ อย่างแถบชายฝั่งอ่าวสหรัฐนี่ ลดไปเกือบ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์เลยเทียบกับพฤษภาปีก่อน
อืม
แต่ว่าความผันผวนของราคาน้ำมันดิบในตลาดโลก อย่างเบรนท์ที่อยู่แถว หกสิบแปด เหรียญ ดับเบิลยู ที ไอ แถว หกสิบเอ็ด เหรียญตอนเดือนเมษาเนี่ย บวกกับความไม่แน่นอนเรื่องการค้า มันก็ยังกดดันอยู่ครับ
ในสถานการณ์แบบนี้พวกสายการบินเขาปรับตัวกันยังไงบ้างคะ มีอะไรน่าสนใจไหม
ก็มีครับ อย่าง Lufthansa Cargo เนี่ย เหมือนจะไปเน้นบริการขนส่งสินค้าที่ต้องคุมอุณหภูมิเป็นพิเศษ พวกยา พวกเวชภัณฑ์อะไรแบบนี้ครับ
อ๋อ ค่ะ
ส่วน Cathay Pacific กับ China Southern ก็มีข่าวว่า เขาโยกเครื่อง freighter ไปเสริมตลาดละตินอเมริกามากขึ้น
แล้วถ้ามองไปไกล ๆ เลย ปัจจัยระยะยาวมีอะไรที่เราต้องจับตาอีกไหมคะ
มีครับ ปัจจัยสำคัญเลยคือเรื่องความต้องการแร่ธาตุที่จำเป็นสำหรับเศรษฐกิจสีเขียว เศรษฐกิจดิจิทัล อย่างเช่นทองแดงอะไรพวกเนี้ย
ค่ะ
คาดว่าจะโตกว่า สี่สิบเปอร์เซ็นต์ภายในปี สองพันสี่สิบ เลยนะครับ ซึ่งมันก็ต้องส่งผลต่อการขนส่งแน่นอน
แน่นอนค่ะ
นอกจากนั้นก็เอ่อความขัดแย้งทางภูมิรัฐศาสตร์ต่างๆ อย่างในทะเลแดง ในยูเครน พวกนี้ก็ยังเป็นตัวแปรที่กระทบเส้นทาง กระทบต้นทุนอยู่เรื่อยๆ ครับ
สรุปแล้วภาพรวมตอนนี้ก็คือ demand มันสูงกว่า capacity เนาะ แล้วก็ถูกซ้ำเติมด้วยความผันผวนจากปัจจัยภายนอก โดยเฉพาะเรื่องภาษีที่เข้ามาป่วนเป็นระยะระยะ
ใช่เลยครับ ภาพเป็นแบบนั้นเลย แล้วก็มีคำถามที่น่าคิดต่อนะครับ จากที่ ดับเบิลยู ที โอ คาดการณ์ว่าการค้าสหรัฐจีนอาจจะลดลงเยอะมากๆ เนี่ย
ค่ะ
มันจะเปลี่ยนโฉมหน้าเส้นทางการค้าการขนส่งทางอากาศของโลกไปเลยหรือเปล่า การพึ่งพิงระหว่างภูมิภาคต่างๆ มันจะเปลี่ยนไปไหม
อืม น่าคิดจริง ๆ ค่ะ
นี่แหละครับ คือสิ่งที่เราต้องจับตาดูกันอย่างใกล้ชิดเลย หลังจากปี หกแปด นี้ไปครับ